สวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้ก็อยู่กับไทอุดรเหมือนเดิมเด้อ เพิ่มเติมคือ นี่เราก็จะมีเข่ง วันนี้เราก็จะมาแยกนี่ เขาฤาษีหรือหนวดฤาษีนั่นเองเด้อนี่ ตอนนี้พี่เพชรก็มีอุปกรณ์ดังนี้ ก็จะมีเข่งปลาสองตัว คือปลาทูนั่นเอง นี่เห็นไหม เดี๋ยวก็จะมีเข่งสำหรับ นี่ ใส่ต้นเขาฤาษีของเรา แต่ที่สำคัญก็คือ นี่ ต้น หัวต้นสับปะรดนี่ มันเป็นหัวใหญ่มาก นี่เราก็จะมาทำการแยกออก นี่เห็นไหม ก็จะได้หลายกระถาง นี่ นี่หนึ่งกระถาง นี่ อึบนี่เห็นไหม แยกออกอย่างนี้ แล้วเราก็จะไปเลี้ยงเพื่อนนี่ เห็นไหม ถามว่าต้นนี้เราเอามาจากไหน ก็เอามาจากนี่ ด้านบนนี้แหละ มันจะอยู่ด้านบนที่เลี้ยงไว้ นี่ เราก็จะมาแยกหน่อ แยกกอ นี่ อุปกรณ์ก็จะมีลวด มีครีม มีกรรไกร แล้วก็มีที่ตัดกิ่งไม้ ที่ขาดไม่ได้คือกระติกน้ำ กระติกน้ำนี้เอาไว้สำหรับเวลาเราหิวน้ำเราก็จะทานน้ำได้เลย ไม่ต้องลุกไปไหน นี่เห็นไหม นี่ตอนนี้เราก็จะมาแยกต้นสับปะรดสีของเราก่อน นี่ เพราะว่าเพิ่นแตกกอใหญ่มาก เราก็จะมาแบ่งออก นี่ เป็นแต่ละกอแต่ละกอ นี่เห็นไหม กอหนึ่งก็ได้ประมาณ4ต้น หรือเราจะเอาเยอะกว่านั้นก็ได้ นี่เห็นไหมกอใหญ่ๆแบบนี้นี่ นี่แยกออก แล้วก็ใช้ได้เยอะ นี่เห็นไหมนี่ปึ๊บ นี่ ปรับแต่งไปตามความเหมาะสมเด้อ นี่หลังจากที่เราแยกออกมา ก็จะได้ประมาณนี้พี่ นี่เห็นไหม เยอะมาก นี่ นี่เอาเข่งหลบไปก่อน นี่ก็จะประมาณนี้ นี่เห็นไหม ได้เยอะ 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 นี่ นี่ อันนี้อยู่ในเข่ง พี่เพชรก็จะเอาเข่งเก็บก่อน นี่เห็นไหม เยอะไหมล่ะ ที่พี่ทุกท่านว่านะ นี่ นี่ตรงนี้ก็มีเข่ง นี่ เห็นไหม ได้เป็นกองเลยเห็นไหมนี่ นี่เห็นไหม ได้เป็นกองเลย นี่ ไป เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นลวด ลวดปุ๊บนี่เราก็จะเลือกแทงเลย นี่ แทงลงไปแบบนี้ นี่แล้วเราก็เอาลวดมาไว้อย่างนี้นี่แทงไว้แทงไว้ก่อน นี่เอาไว้อย่างนี้ก่อนเด้อ แล้วเราก็จะมาจับ เขาฤาษี ของเรานั่นเอง นี่ ปึ๊บ นี่ เลือกเอาต้นที่ไม่แห้งเด้อ เอาต้นที่มันเขียว นี่ต้นแห้งเราจะไม่ใช้ เพราะเมื่อวานพี่เพชรเลี้ยง นี่ เห็นไหม โอเค วันนี้เราน่าจะได้เยอะ มาก เขาบอก ต้นนี้แห้งๆแบบนี้ไม่ได้ ต้นแห้งๆแบบนี้ต้องเอาทิ้ง เอาโยนลงน้ำแช่น้ำไว้ก่อน เราก็จะหาเลือก ต้นที่ ต้นไม่เหี่ยวไม่แห้ง ต้นแห้งเราก็แยกออกนี่เห็นไหม ปึ๊บนี่ โอเค โอเค นี่โอเคเรียบร้อยนี่ เอาแค่นี้พอนี่ นี่เราก็ใช้กรรไกรหนีบออกเลย ตัดออกเด้อนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เห็นไหมพี่ๆจากนั้นเราก็ม้วน ปั๊บนี่ ม้วนเสร็จปุ๊บนี่ เราก็ใช้ลวด ของเรานี่เข้าไปเลย พันเลย นี่ นี่ พันให้แน่นเลยเด้อให้แข็งแรงแต่ว่าเวลานั่นจะได้ไม่ต้องหลุด นี่โอเค พันแล้วเรียบร้อยนี่แล้วก็ ขยับพุ่มให้เพื่อนหน่อย นี่ โอเค จากนั้นแล้วก็เข่งปลาทูของเรา ใส่เข้าไป นี่ ก็จะประมาณนี้ นี่ จากนั้นเราก็อันนี้แทงผิดวิธี แล้วก็จะแทง นี่ สับปะรดสีของเรา สับปะรด นี่แทงขึ้นไป นี่ เห็นไหม นี่ เราก็จะมาปรับแต่งด้านล่าง มุมไหนที่มันเอียง นี่โอเค นี่ ก็ เป็นอันเสร็จนี่ คือ หนึ่งเซตนี่เห็นไหม เพราะเมื่อวานพี่เพชรทำไอ้นี่เด้อ ทำไว้แค่ใส่เข่งปลาทูอย่างเดียว วันนี้พี่เพชรก็จะเพิ่มเติมลูกเล่นเข้าไปอีก คือนี่ เพิ่มนี้เข้าไปนี่ส่วนด้านล่างก็ <coughs> จะเลี้ยงเพิ่นไว้ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนด้านนี้เราก็ลวด นี่แล้วก็แขวน เตรียมเข้าอันนี้คือเสร็จแล้วหนึ่งอันหนึ่งเซตนี่ หนึ่งชุดนี่เห็นไหม เดี๋ยวพี่เพชรก็จะแขวนไว้นี่ปึ๊บ เดี๋ยว นี่ เสร็จแล้ว อันนี้คือหนึ่งอัน นี่ด้านบนก็จะเป็นสับปะรดสีด้านล่างก็จะเป็นเข่ง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เคราฤาษี ถามว่าเราทำไมต้องใช้เข่งตัวนี้นี่ มีประโยชน์ ถ้าเราเอาออกแดดมากเข่งตัวนี้ก็จะบังแดดด้านล่างให้เพื่อนนี่เพื่อนจะไม่ปะทะกับแดดมากมายนี่ถ้าแดดลำไรลำไรก็โอเคก็เสร็จแล้วหนึ่งอันเตรียมพร้อมที่จะ เข้าไปในโรงชำเด้อ นี่ต่อไปเราก็มาต่อ ชิ้นที่สองของเรานั่นเอง เราก็จะเลือก นี่เคราฤาษีนี่ ของเราเด้อ นี่ต้นแห้งแล้วไม่เอานี่ต้นแห้งๆอย่างนี้เรา ตัดทิ้งเลย นี่ตัดทิ้งแล้ว ก็เหลือแต่ต้นที่มัน สวย แล้วก็แข็งแรง ไม่ต้องตัดก็ได้เด็ดเอา นี่เห็นไหม ก็จะประมาณนี้กัน พี่ๆท่านไหนอยากทำก็ทำตามได้เลยเด้อ เพราะว่าเพื่อนเป็นพืชที่เลี้ยงง่าย นี่ ถามว่า อันแห้งๆแบบนี้เนี่ยเพื่อนก็ยังไม่ตายนะ เราก็จะเอาไปแช่น้ำทิ้งไว้แล้วเราก็จะเอาไปใส่ตามพุ่มไม้ของเรา พุ่มไม้เวลานั่นเพื่อนก็จะแตกยอดแตกอะไรเราก็สามารถไปเก็บมาชำได้อีกนี่เห็นไหม นี่ โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับเดี๋ยวพี่เพชรขอทำงานก่อนเด้อ หลังจากที่เราแยก ต้นไม้ออกมานี่ตอนนี้พี่เพชรก็จะมาแยกเคราฤาษีนี่ โอเคฝากดูคลิปด้วยเด้อไปแล้วบ๊ายบาย